โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ งัวลูกสองหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
โคมนี่ครับไปอุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันครับ
โคมที่สองครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ครับผม
โคมที่สองไออุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันครับผม
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องโอ้ราคาของน้องต่อรองไหนไว้
ครับผม ต่อรองได้ครับ
งัวทองตัวที่สามนะครับทองจักเดือนครับไอ้
ว่างแปดเดือนกว่าครับ
แปดเดือนกว่าครับไออุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
สองหมื่นห้าพันเป็นงัวแม่สาวนะครับผสมได้จักมือได้
ผสมได้สิบสองมือครับ
สิบสองมือเลยครับ
สิบสองมือครับผม
ไออุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันครับ
เพิ่มเติมครับพี่น้องครับ ตัวสุดท้ายครับตัวที่ห้าครับเป็นสายลูกกระทบนะครับทองเจ็ดเดือนกว่ากับเจ้าพริกแดงนะครับประกันทองตัวใหญ่ๆนะครับอ้ายอุดเปิดไว้ สามหมื่นแปดพัน ต่อรองได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวราคาเบาๆนะครับอยู่กับอ้ายอุดครับสวัสดีครับไออุดครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ครับอยู่กับอ้ายอุดครับพี่น้องมีงัวราคาเบาๆมาฝากพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ มีงัวแม่ลูกลูกตัวแม่มาฝากพี่น้องสองโคมนะครับราคาหลักสองก็มีได้เนาะ
แม่นครับผม
งัวแยกลูก สองหมื่นสามพันแล้วก็งัวทอง สองหมื่นไปปลายอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับอยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอาแบบราคาเกษตรกรนะครับจับต้องได้ครับพี่น้องอยู่กับอ้ายอุด บรรยากาศตอนสี่โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแม่ลูกคุณอ้ายเนาะ
ครับผม
นี่ครับโคมตอนหน้าพี่น้องนะครับ โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ งัวลูกสองหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
โคมนี่ครับไปอุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามหมื่นเก้าพันนะครับต่อรองไหนหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้ราคาครับพี่น้องงัวพอดีเลี้ยงเลยแม่สูงได้
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับงัวลูกสองเนาะ
แม่นครับ
ลูกไว้จากเดือนครับไป
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่า
ครับผม
โคมแรกครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพันครับต่อรองได้ฝ่าวโทเด้อพี่น้องเด้อ ราคาห้องครับต่อรองได้ส่งฟรีกะร้อยกิโลได้เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง แม่มันผสมไว้
แม่เป็นทองว่างครับผม
ท้องว่างยังมันผสมนะครับ
ยังครับ
ลูกไว้สามเดือนกว่าๆครับพี่น้องลูกเพิ่นงามหน่อยเนาะ
แม่น
นี่ครับลูกเพิ่นสีแดงก็แม่ครับเพศดำพ่วงหางดำ แมงวันกวนเพิ่น <laughs> ขาถูกขาถอนพี่ประกันให้จักมือครับพี่
ประกันเดือนหนึ่งครับผม
ให้หนึ่งเดือนคือเก่า
หนึ่งเดือนคือเก่าครับ
<laughs> หนึ่งเดือนนะครับเพศดำพ่วงหางดำแม่เพิ่น นี่ครับเป็นงัวไทยกลางนะครับ สามหมื่นเก้า ลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมแหละครับพี่น้องคลิปหูดำจมูกดำนะครับ แม่เพิ่นงัวไทยกลางนะครับคลิปหูดำจมูกที่ดำบสีโปแวงครับ งัวลูกสองควันจับจุหมองนางครับ อ่ะกีบเล็บขอเท่าครับปกติเด้อพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูกมันละ สามหมื่นเก้านะครับราคาห้อง ค่าถูกค่าทอนประกันให้เป็นเดือนแล้วพี่เนาะ
แม่นครับประกันเป็นเดือน
นะครับ สูงหน่อยอ่า สามสิบสามบวกลบนะครับ
สามสิบ
บรรยากาศสี่โมงเช้า น้ำนมเพิ่นดีต่อพี่
แม่น
นมสีเต่า
นมดี
น้ำนมดีครับเพศดำพ่วงหางดำครับแม่เพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูกกันล่ะพี่น้อง
ครับ
นะครับโคมแหลกสามหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับแม่ยังทองว่างครับพี่น้อง เป็นชุดแรกนะครับ ราคาเบาๆ จับต้องได้ ใส่ลูกเพิ่น ไว้สามเดือนกว่าเนาะ จมูกดำครับว่านั่นแท่งดังนะพี่น้องว่าได้สนเข้านะครับควันจับอยู่หมองนางทับ อ่ะลูกเพิ่นลูกสาว เพศดำพ่วงหางดำครับ เอาสนใจโทรมาหาอุดได้เป็นโคมแรก ของอ่าเทซ้ายนี่นะครับ ลูกสองพี่น้องโอ้สดเนาะว่าเป็นงัวลูกแรกคนแหละ
นมเพิ่นกับบ่มีติ่งเด้อบ่าวจ้าถ่ายไปแม่นสีเต่าครับ
โมมีเห็นมาครับสีเต่าเนาะ นี่ครับปลายหูลูกเพิ่นฟังสายกันน้อยนึงก็น้ำจับพอนิดนึงตรงปลาย <laughs> อ่ะนะครับสามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องโคมนี่สนใจโทรมานะครับต่อไปนะครับเบิงงัวแม่ลูกโคมที่สองครับพี่อุดครับ
ครับผม
โคมที่สองครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ครับผม
โคมที่สองไออุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันครับผม
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องโอ้ราคาห้องเนาะต่อรองได้ไหม
ครับผม ต่อรองได้ครับ
โอ้ต่อรองได้อีกพี่น้องแม่สูงได้
ร้อยยี่สิบแปดบวก
ร้อยยี่สิบแปดบวกงัวลูกได้นะครับ
ว่าลูกสามครับ
ลูกสามยืน
ครับผม
นะครับลูกไว้ถึงเดือนหรือเปล่าเฮ้ย
เดือนนี่ละครับเป็นถึงก็ได้
เนาะไว้ประมาณจีจอเดือนนี่แล้วพี่น้อง
แม่นสิจอเดือน
นะครับลูกสาวครับพี่น้องครับโคมนี่สองหมื่นเก้าพัน งัวลูก สามนะครับลูกตัวแม่พร้อมพี่น้องนี่กำลังกินเอ้กินนมแม่แล้วเมื่อกี้นี่ นะครับแม่เพิ่นก็กินเก่งแห้งหน่อยเนาะ
แม่น กินเก่งดี
ปากก็ใหญ่เลี่ยมเก่งเก่งพี่น้องเพิ่นยืนในไทยซื้อดอกตอนนี้ นี่ครับลูกไว้ประมาณเดือนนึงแล้วพี่น้องหรืออาจจะบ่ถึงก็ได้นี่ แข้งขาเนื้อหนังกำลังมาครับเป็นบรามันลูกผสมแล้วเด้อจมูกดำนะครับนี่ พี่น้องหน้าโหนกงามใบหูไปทางบรามันแล้วเพศดำพ่วงหางดำลูกสาวครับ แม่เพิ่นก็อ้างดีคืออย่างนี้เด้นี่ อ่างลึกๆครับขวัญจับอยู่หมองนางทับนุ่มสีเต่าเนาะพี่เนาะ
แม่นครับผม
สองหมื่นเก้าพี่น้องโอ้ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับปากใหญ่ๆ คันงัวปากใหญ่มันบ่เลือกก็
<laughs>
<laughs> เหล่าใส่เหล่าใส่ด้วยหยานี่ คลิปหูดำนะครับตรงหน้าเพิ่นกับเพิ่นดุดดินทรายมา กีบเล็บขอเท่าปกติครับพี่น้อง สูงร้อยเศร้าแปดครับลูกสามยืน ขาทุกขาถอนประกันให้เป็นเดือน
ประกันเป็นเดือนครับ
ส่งฟรีร้อยโลเลยบ่นี่
แต่คือเก่าครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาไปเลี้ยงนะครับ กีบเล็บขอเท่านมซีนะครับพ่วงห้างดำ เพศดำนะครับ เพศดำพ่วงห้างดำ ลูกเพิ่งกินนมแล้วเมื่อกี้เด้อพี่น้อง โอ้ลูกเพิ่นดีต่อพี่
อืมลูกมันดีอยู่
โอ้ลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับเพศดำพ่วงห้างดำเพื่อน ลูกสาวเพิ่นเนื้อหนังกำลังมา หอมหลังมีได้พี่น้องนี่ เป็นโคมที่สองครับสองหมื่นเก้าพันครับโอ้ราคานี้ครับพี่น้อง
ครับผม
น่าสนใจ เพราะว่าเป็นงัวสองโต
ครับ
<laughs> เป็นงัวสองโตแล้วก็งัวงัวปีละลูกหน่อยแบบเนาะ
ปีละลูกครับ
งัวปีละลูกครับ งัวพอดีเลี้ยง สลับงบพ้นบหลายพี่น้องราคาหลักสองนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น ไว้เป็นตะหัก อ่ะลูกมา นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นเด้อ แม่เพิ่นก็แนมเด้อ เป็นห่วงลูกอยู่แต่ว่านิสัยเชื่อง
นิสัยดีอยู่
<laughs> นิสัยดีแม่นพี่จ้าเอากล่องมาจอลูกเพิ่นเพิ่นก็ เป็นระแวงแต่ว่าเพิ่นก็บ่นั่นเพิ่นหู้ง่ายซะหู้อ่ะให้จ้าไปดูเด้อ เอาสนใจโทรมาครับ สองหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับประกันค้าถูกค้าท้อนก็เป็นเดือนเลยพี่น้อง งัวแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกแม่นี่แหละมันเล่าใจตรงนี้แหละพี่น้อง จังหน่อยลูกเพิ่นก็ใหญ่ครับแม่เพิ่นก็ผสมอีก
ปีหน้าขายเอาทุน
<laughs> อีกเดือนหนึงก็ขึ้นได้แม่เพิ่น
เออ
<laughs> ว่าไทยพี่น้องเอ้ย สูงหน่อยสักแปดไทยกลางนะครับสนใจโทรมาหาอุดครับเป็นโคมที่สอง
แม่น ครับผม
งัวลูกลูกแม่นะครับพี่น้อง นี่อ่างทองจังสี่ละ เอาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ บ่มีหมองด่างหมองแต้มได้ดอกเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ตามนี่ละ นี่ลูกเพิ่นดีอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งหูไปทางดำมันเห็นบ่ ลูกมาให้จับเนี่ย <laughs> อ่ะต่อไปนะครับเบิ่งแม่ทองครับไอ้บัดนี้ครับ งัวทองโตที่สามนะครับทองจักเดือนครับไอ้
ท้องแปดเดือนกว่าครับ
แปดเดือนกว่าครับไอ้อุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคาห้องไว้วันนี้
ราคาห้องครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโตบักใหญ่นะครับสองหมื่นห้าพันราคาห้อง
ครับ
ทองแปดเดือนกว่านะครับสีออกจำปานะครับสูงเลยครับไอ้
ครับผม สูงร้อยสิบแปดบวก
สูงร้อยเศร้าแปดนะครับงัวลูกได้แล้วครับ
ครับ ว่าลูกสาม
ลูกค่าทอง
ลูกสามค่าทอง
สมโตมากเนาะ
แม่นครับสมโตสมบามัน
บามันหรือเล่ครับไอ้บามัน
แม่น สมบามันใหญ่
สมบามันไงครับพี่น้องโอ้น่าสนใจครับสองหมื่นห้าพันเพิ่นว่าราคาห้องหวันจับจุมองนางครับสีออกจำปานะครับเป็นงัวออกเขาบี้
ครับผม
อ่ะเบิ่งให้เบิ่งเขา
ครับ
เขาเป็นโค้งลง นี่โค้งไปข้างหน้าอันไว้
แม่น
นี่ครับโอ้พี่น้องเอ้ยเขาคือว่าตัดออกรถได้ <laughs> โอ้เป็นยังเรียกเอาลูกมันหน่อยเนาะ
เอาไปเอาไปสู้ ครับ
บางท่านเอาไปพี่น้องตัดออกเลยก็ได้ด้วยนี่ <laughs> จมูกนะครับสีดำนะครับ นี่ใบหูบสีกบแบงครับ ตรงกลางจมูกเพิ่นก็เป็นสีออกน้ำตาลน้อยนึงนิดนึงเพิ่นว่าไทยกลางนะครับ เอาราคาอู้เราใจ สิออกตัวไอ้
สิออกแล้วครับลูกถีบทองแห้งละ
ไอ้ประกันทองให้เนาะ
ประกันทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทองแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าประกันทองครับค้าถูกค้าทองประกันให้คือเก่า
ประกันคือเก่าครับ
นะครับง่วนหนังหนาดีเด้อพี่น้องตัวนี้หนังหนาดีลำโตยาวนะครับเนื้อหนังดีกีบเล็บพอเท่าปกติครับนุ่มงามนุ่มสีเต้า
ครับ
สองหมื่นห้าพี่น้องเอ้ยเอาไปลุ้นดูครับ อ่าเพศดำแดงครับพ่วงหางดำ
นมเป็นไข่แล้วล่ะบ่าวจ้าบ่โดนดอกอืม
เน่านุ่มไข่อีหลีตัวไอ้
นมไข่แล้วลูกมันเตะท้องแห้งละ
โอ้อีหลีอีหลีพี่น้องพี่น้องมึงนุ่ม <laughs> นุ่มบวมแล้ว ให้อีกว่าเกินสองอาทิตย์ บ่เกินไอ้บ่เกินจังได้ก็บ่เกิน <laughs> ออกแท้ ประมาณสองอาทิตย์ครับพี่น้อง
ลูกมันถีบท้องแห้ง
เอาแปดเดือนสิเข้าเดือนแล้วครับ นุ่มไข่แล้ว ถ้างัว เคยเป็นลูกแล้วเนี่ยห่วยบวมข้าวเดียวก็ออกได้เนาะ
แม่นครับ
บวมสองสามอาทิตย์ออกได้เพิ่น ถ้างัวสาวเนี่ยเริ่มผลแล้วบวมตั้งแต่สี่ห้าเดือนพุ่น เอางัวไทยกลางครับสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบครับท้องแปด เดือนสิเข้าเก้าเดือนแล้วครับนุ่มบวมเวลาพี่น้อง อีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ดีละบ่เกินนี่ดอกนะครับ
ครับผม
เอา
แม่น
สองหมื่นห้า ส่งฟรีร้อยโลเดี๋ยวว่าราคานี่
ได้ได้คือเก่าครับ
โอ้วัดใจ ราคานี่เกษตรกรครับพี่น้อง สองหมื่นกว่าบาทงัวทองไก่คอดนะครับ บางท่านว่าซื้องัวแยกลูกกับสองหมื่น ซื้อไปก็สิสมติดบ่ติดไอ้เอ้ยก็จะตั้งท้องมาได้แปดเก้าเดือน <laughs> เออแม่นอันนี้สิออกแล้วแม่นบ่
แม่น ใช้เวลาเป็นปีนะ แม่นครับ
ถือว่าเป็นทางลัดได้นี่ซื้อไปนี่ปุ๊บออกเลยนี่ เอานะครับสนใจโทรมาให้อุดพี่น้องสองหมื่นห้าครับ ราคางัวแยกลูกกับผมว่ากับสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสองหลังงัวตัวนี้ บ่ต้องไปเสียค่าสมบ่ต้องไปเสียค่าเลี้ยงอีกแปดเก้าเดือน ติดบ่ติดอันนี้ รุ่นตัวแม่ตัวเทิกอย่างเดียว
แม่นครับ
<laughs> สองหมื่นห้าพันราคาของครับเอาไปอุดเด้อพี่น้อง อ่ะกีบเล็บขอเท่าปกติครับงัวอายเพิ่นราคาแบ่งปันนะครับ พอได้ค่าน้ำปลากำไรร้อยหนึ่งสองร้อยเพิ่นก็เอา บอกง่ายๆกันนี่แหละไปต่อไปครับไอ้ไปเงาเลยบัดเนี่ย
บ่ได้ปลากับสิรถ
นะครับโอ้สนหนาสนใจ ตัวนี้แห้งหนาสนใจครับสองหมื่นเก้าตัวนี้ อันนี้เป็นโคมที่สองนี่ พูดเพิ่นยืนยืนเทียบแม่เพิ่นอ้ายเอ้ย
แม่น
โอ้ยผมเพิ่งเอิ้นซ่อนเถอะล่ะ แม่มันคืออ่างดีเถอะ <laughs> เนาะอ่างดีเนาะลูกเพิ่นก็กำลังมี
ทางดีกินเก่ง แม่นกินเก่งพร้อมแม่เพิ่น
โอ้ นี่ใช้เชื่องพร้อมพี่น้อง ยังมาแรงเลิกเบียกเลิกงานก็เอาเพิ่นจูงเลี้ยงในการเลยอ้วนข้าวเดียวนี่
ครับ
ตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่สาวนะครับผสมได้จักมือได้
ผสมได้สิบสองมือครับ
สิบสองมือแล้วนะครับ
สิบสองมือนี่ครับผม
ไอ้อุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพันครับ
เปิดไปสองหมื่นสาม
ครับผม
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
โอ้พี่น้องเอาโทรมาต่อเอาพี่น้องเลยสองหมื่นสาม
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามนะครับร้อยสามสิบสามลบเป็นแม่สาว
ครับผม
ผสมโตมันบ่ให้
ผสมโตอยู่คอกเพิ่น
ขอบเพิ่นเลย
แมน
สิบสองมือ
สิบสองมือนี่ครับ
สิบสองมือนี่เอาพี่น้องเอ้ย สองหมื่นสามครับสองหมื่นสามพัน ต่อรองได้พร้อมเอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้อง จมูกเพิ่นสีดำบ่สีบ่แหวงครับใบหูฟังขวาเนาะ
แมน
น้อยหนึ่งตรงไป ฟังขวาของงัวครับแปดไปน้อยหนึ่งครับ กีบเล็บขอเท่าปกติครับขาทกขาทอนประกันให้เป็นเดือนเล่นบ่
ประกันเป็นเดือนครับ
ขวัญจับจุมองนางทับอู้ราคาพี่น้องเอ้ยสองหมื่นสาม งัวตัวบักใหญ่หนึ่ง สูงร้อย
ร้อยสามสิบสาม
ร้อย ร้อยสามสิบสามไปถึงร้อยสามสิบห้าเพราะเพิ่น บ่จากเพื่อไปไรเพศดำ พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าไม่ติงมาบ่มีเนาะ
นมซีเต่าครับแม่นบ่มีติง
สองหมื่นสามครับพี่น้องราคาห้องก็คือดอกพี่น้อง โทรมาต่อเอานะครับโทรมาต่อเอา ตัวบักใหญ่เองได้พี่น้อง <laughs> โอ้นี่ครับราคาแบ่งปัน เพศดำพ่วงหางดำครับขาทกขาทอนประกันให้เป็นเดือน ไปเลี้ยงให้อ้วนแล้วก็งามเองเนาะไอ้เนาะ
ครับ
โครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่ นี่ครับกีบเล็บขอเท่าปกติครับจมูกสีดำบ่สีบ่แวง ง่วงก็เป็นตะหูอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้อยู่
หูอยู่ดอกยืนทายให้ทายดีคัก นี่ครับก็มีตรงจมูกไอ้ตรงตรงหูพุงฟังขวาหลำกัดไปนิดนึงครับเอา
แม่น
บ้านผู้ใดมีงัวตัวเดียวนะครับ หางัวมาเป็นหมูครับพี่น้องเอาราคาเบาๆไป เนาะคันอ้วนขึ้นจังได้กับบ่ลุบงัวตัวนี้
แม่นครับ แม่น
อันทองไปทางใดก็ไม่ไหล
แม่นได้สูง
อืมมันได้สูงสูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องราคาห้องไปสองหมื่นสามนี่พี่น้องมึงเนี่ย งัวสองหมื่นสามมึงนะครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยห้วยสองหมื่นไปแบบนี้สามหมื่นกว่า
ครับ
<laughs> แต่มือนี่ครับไออุดมีแวงปันครับพี่น้องห้องสองหมื่นสามพันครับพี่น้องราคาห้อง
ครับผม
แม่สาวผสมให้สิบสองมือแล้ว
สิบสองมื้อละ
สิบสองมือแล้วนะครับถ่ายอีกประมาณ เอ่อแปดมือถ้าเบิ่งรอบเพิ่น
แปด แปดเก้ามื้อนี่ละครับ
วันจับจุมองนางทับครับเป็นโตสุดท้ายครับมือนี้
เศร้ามื้อ
อยู่กับไออุดครับอยู่บ้านสู้ชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเขตแถวอำเภอปทุมราชครับต้องการอยากได้หญ้าให้ง่วงก็โทรหาอ้ายเพิ่นได้ ห <laughs> กมัดลอยครับหญ้ากินนี่สีม่วง หญ้าหวานอิสราเอลก็มีได้เนาะ
ครับแม่น
มีสองหญ้านะครับอยู่บ้านสู้ชาติ เอาครับบ่สะดวกยังกะเดี๋ยวเพิ่นขนไปให้พี่น้อง นะครับหอดหน้าคอกหน้ายังก็ว่ากันไป เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องนะครับเป็นงัวทองเจ็ดเดือนกว่านะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสายลูกกระทบครับท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับลูกที่สามในท้องตอนนี้เพิ่นในท้องได้อีกเจ็ดเดือนกว่านะครับ เป็นชุดที่ห้านะครับไออุดเปิดไว้สามหมื่นแปดพัน นะครับต่อรองได้นะครับทองกับเจ้าพริกแดงนะครับสามหมื่นแปดครับ ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ เคยวิดูแล้วสองโตนะครับ โตที่สามในทองครับประกันทองเด้อพี่น้อง ประกันท้องนะครับ ประกันตำนี้ขาทุกขาทอนกับเป็นเดือนไปเลยเป็นเดือนนะครับสามสิบวัน นี่ครับโตใหญ่ๆนะครับ สามหมื่นแปดเป็นห้องซื้อดอกโทรมาต่อเอาตอนนี้เป็นทองกับเจ้าพริกแดงนะครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับมีใบมีหลอด นะครับทองกับเจ้าพริกแดง วันที่ผสมนะครับวันที่ สิบเก้านะครับมิถุนาหกห้าครับกำหนดคลอดสามเมษาหกหก นะครับสามเมษาอีกเดือนกว่าๆครับเอาไปรุ่นลูกเด้อพี่น้อง นี่ครับ สามหมื่นแปดพันเพิ่นห้องราคาเบาๆเลยพี่น้องสำหรับงัวตัวใหญ่ๆและก็ท้อง อ่าสิเข้าแปดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนกว่านะครับ เป็นลูกกระทบนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดงัวเลยกันนะครับหน้าโหนกงาม คลิปหูดำจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ นี่ครับลูกที่สามในท้องครับหน้าขา ติดโบสนะครับกีบเล็บข้อเท้าปกติครับ สามหมื่นแปดพัน ต่อรองได้นะครับเพิ่มเติมให้อ้ายเพิ่นนะครับ ผู้ใดหางัวท้องตัวใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ ก็สิมีตำหนิจุดหนึ่งนะครับงัวตัวนี้ก็คือนมเพิ่นมีอยู่สามหัวครับ นมเพิ่นมีอยู่สามหัวอีกหัวหนึ่งไอ้วุฒิเพิ่นว่ามันขาดไปแต่แต่หน่อยนี่นะครับขอคนรับได้เด้อพี่น้อง นี่ครับมีสามหัวหายไปหัวหนึ่งกีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ ลูกกระทบตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ดีครับพี่น้องท้องเจ็ดเดือนกว่าประกันท้องประกันตำหนิครับ เพศสีดำสนิทนะครับล่ามบางลางพ่วงหางดำ เครื่องโบด นะครับเครื่องโบด ส่งฟรีกันหนึ่งร้อยกิโลนะครับ นี่ครับ สามหมื่นแปดพันนะครับราคาห้องมีนมนั่นแหละเหลือสามเต่า นะครับขอคนรับได้เลยกันถ้ารับงัว เอาราคาเบาๆนะครับราคาหลักสามนะครับสามหมื่นเท่านั้นโทรมาต่อเอาครับไปอุด เป็นชุดที่หานะครับบัตรเป็นตัวที่หานะครับ นี่ประกันทองประกันตำนี้ครับตัวใหญ่ๆลำตัวยาวๆนะครับสามหมื่นแปดพันนะครับนี่ วันที่ผสมกับสิบเก้ามิถุนายนนะครับตอนนี้ได้เจ็ดเดือนกว่าๆแล้วครับ เอาก็มีตรงนุ่มนี่แหละเขาคนรับได้แล้วกันนะครับ เหยียบเล็บกว่าเท่าปกตินะครับงัวใหญ่สูงร้อยห้าสิบบวกลบ มือนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องเป็นหานะครับหาชุดเด้อพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรหาไออุดครับอยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับ อ่ะมักถือใจตัวใดก็โทรหาไอเพิ่นนะครับราคากับเกษตรกรคือเก่าแล้วพี่น้องครับไออุดครับสำหรับคลิปนี้ครับจ่าปทุมราชนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม